จังหวัดมุกดาหาร โจรหลานผู้ใหญ่บ้านเสพยาและลักขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน มุกดาหารโจรหลานผู้ใหญ่บ้านมีพฤติกรรมติดยาบ้าถูกจับส่งเข้าเรือนจำหลายครั้งออกมาไม่สำนึกล่าสุด ไปลักขโมยไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงในหมู่บ้านหลายตัวและเครื่องสูบน้ำก่อนหลบหนีเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวบ้าน ไผ่สีทองตำบลโพนทรายหมู่ สิบสาม อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารมาแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักหลังทรัพย์สินภายในชุมชนหายหลายรายการทั้งเครื่องสูบน้ำและสัตว์เลี้ยงเช่นไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงและของใช้อื่นๆผู้ต้องสงสัยคือนายแจ้ซึ่งเป็นหลานผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่ตำบลโพนทรายมีพฤติกรรมมีประวัติเสพยาและลักเล็กขโมยน้อยเคยเข้าออกเรือนจำหลายครั้งแต่ล่าสุดออกมาก็ไม่สำนึกมาก่อเหตุลักขโมยเครื่องสูบน้ำ ไก่เลี้ยงของชาวบ้านซึ่งเป็นทรัพย์สินของชาวบ้านในชุมชน ก่อนหลบหนีโดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำของนายผองทองมหาชาวบ้านในพื้นที่ จำเป็นต้องใช้เครื่องสูบน้ำเข้านา ถูกขโมยหายไปในช่วงกลางคืนต่อมาช่วงเช้าของวันถัดมานายผองออกตามหาและพบว่าเครื่องสูบน้ำถูกลากไปซ่อนไว้ในป่าข้างทาง ห่างจากบ้านไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร คาดว่าคนร้ายตั้งใจจะ กลับมาเอาไปภายหลังแต่โชคดีที่เจ้าของ ออกตามหาพบเสียก่อน ชาวบ้านวอนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งหาตัวผู้ก่อเหตุรายนี้ นำตัวมารับโทษก่อนโจรรายนี้จะกลับมาก่อเหตุอีกครั้งสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมากก็ขอวิงวอนเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือชาวบ้านจากบุคคลดังกล่าวซึ่งเป็นภัยต่อสังคมก็ขอบคุณสำหรับเจ้าหน้าที่ที่คอยให้การดูแลชาวบ้าน นิรันดร์ชัยชุติการข่าวภาพจังหวัดมุกดาหาร พี พี News Thailand รายงาน